เพิร์ธมาแล้วเพิร์ธมาแล้ว เพิร์ธอะไรหน่อย เนี่ยชนเรือชนแล้ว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  ดูลงอุโมงค์กัน น้ำกระจายเลยเหรอไงเธอลาโนดอน โอ้ยมันเป็นเสียงร้องด้วยอะเพิร์ธ ยิงเขายิงเขายิงทีเล็กเขายิงทีเล็ก เนี่ยมาแล้วครับเบอร์ห้ามาแล้วครับเย้ น้องเพิร์ธจะไปไหนครับเนี่ย
ไปโยโย่แลนด์ครับ
ตอนนี้น้องเพิร์ธถึงโยโย่แลนด์แล้วทุกคนซีคอนสแควร์ศรีนครินทร์อ่าเพิร์ธไปแล้วตอนนี้ไปตามน้องเพิร์ธไปเลยนี่นะคะของน้องเพิร์ธจะอยู่ในเกณฑ์เด็กสีเขียวจะเล่นได้ยี่สิบสองเครื่องเล่น ข้างหน้าเขาก็จะมีตู้คีบตุ๊กตามีกาชาปอง แล้วก็เนี่ยมีของเล่นหยอดเหรียญด้วยนะคะสำหรับน้องๆหนูๆที่ตัวเล็กๆนะ ในส่วนนี้จะเป็นการขับเหมือนขับรถอะเนาะรอบเป็นการหยอดเหรียญนะเรือมังกรน้องเพิร์ธเท่มากเลย เนี่ยเรือมังกร นี่ขึ้นไปแล้วครับเท่จังเลยอะเพิร์ธข้างล่างก็เป็นน้ำจริงๆด้วยนะ เหมือนเราอยู่บนเรือจริงๆเลย เสียงออกตัวแรงมาก bye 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 เราจะค่อยๆไปทีละด่านนะทุกคนเราจะไปจากข้างหน้าแล้วไล่ไปเรื่อยๆนะ เขามี Snowland ด้วยนะแต่ตอนนี้เขาปิดทำความสะอาดนะสามสิบนาทีอุ้ยมีพี่ snowman ด้วย นี่นี่คือ Snowland เดี๋ยวดูดิพอแล้วดูก่อนอ๋อนี่ไงข้างในก็จะเป็นแบบนี้เป็นลูกบอลแล้วก็เป็นทางเลื่อนลงมาเหมือนเราเล่นหิมะไงเหมือนเราสไลด์ตัวบนหิมะไง มาตอนนี้ว่างแล้วนะครับนี่ม้าคาวบอย อันนี้ก็จะช้าๆหน่อยเหมาะกับเด็กๆนะคะถ้าเด็กโตเกินไปก็จะเล่นไม่ได้นะนี่ไปแล้ว สวยนะดูสิมีกระบองเพชรด้วย ต้นกระบองเพชรขยับได้ด้วยนะ เห็นไหม <laughs> อยากเล่นอะไรครับรถไฟรถเมืองเหรอเอาไปดิปะ City Car นั่นเองครับผม น้องเพิร์ธน้องเพิร์ธอยากขึ้นคันไหนเหรอครับ
ตำรวจ
จะได้
ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่า
เราไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่านะเดี๋ยวเราต้องไปดูนะโอเคเปล่า
ไม่ได้ค่อยมาเล่นรอบใหม่
นี่ไปแล้วไปไปแล้วไปไปแล้วไปไปน้องเพิร์ธได้รถดับเพลิง เจ๋งไปเลย คันแรกเลยนะเนี่ย น้องเพิร์ธอยู่ไหนอะ เพิร์ธอยู่ข้างหน้าเหรอ เพิร์ธ เพิร์ธมาแล้วเพิร์ธมาแล้ว เพิร์ธไปไปหน่อย แต่ตอนนี้ไดโนเวิลด์แถวยาวแถวยาวมากเราก็เลยกะว่าเราจะไปขุดไดโนเสาร์กันก่อนดีไหม ป่าเราจะไปขุดซากไดโนเสาร์กันก่อนนะนี่ครับทางเข้าที่ขุดกระดูกไดโนเสาร์นะเป็นรูปหัวไดโนเสาร์ทีเร็กซ์ฟันแหลมเฟี้ยวเลยทุกคนดู อ่าเดี๋ยวเขาจะต้องมาเปลี่ยนรองเท้าก่อนนะครับ ไหนลองใส่ที่สีสีนี้สีนี้สีเขียวนี่ได้ไหมครับ อ่าเดี๋ยวเราเปลี่ยนรองเท้ากันก่อน อ่าน้องเพิร์ธเลือกเลยน้องเพิร์ธจะขุดอันไหนครับเขาก็จะมีอุปกรณ์ในนี้ให้เราอยู่แล้วลงไปได้เลยนี่ หุยเพิร์ธดูโครงกระดูกด้านหลังสิน้องเพิร์ธพอจะรู้ไหมว่าเป็นตัวอะไรบ้างครับตัวแรกนี่ตัวอะไรลูก ทีเร็กซ์แล้วตัวที่สองอะครับ แล้วตัวนั้นนะแม่ไม่รู้เลยอะหลังอะ อ๋อ ไทรเซราทอปส์กับแองคิโลเหรอ เขามีสองบ่อเลยนะเดี๋ยวเราข้ามไปบ่อนู้นกันดีกว่าหนูน้องเพิร์ธอุ้ยมีมีตรงนี้ด้วยอะมีไข่ไดโนเสาร์ด้วยทุกคน อุ้ยดูดิเต็มเลยอะอ๋อเหมือนของเพิร์ธเลยนะเพิร์ธก็มีแบบเนี้ยเนาะแต่เป็นตัวเล็กๆจิ๋วๆใช่ไหม อุ้ย ไหนโอ้ มีซากฟอสซิลให้ดูด้วยนะทุกคนนี่ไข่ทีเร็กซ์อะเพิร์ธบอก อุ้ยน้องเพิร์ธจะยิงไดโนเสาร์เหรอ มาเรามายิงไดโนเสาร์กันดีกว่าเนอะ นี่ทุกคนเดี๋ยวเรามาดูว่าฝีมือการยิงไดโนเสาร์ของน้องเพิร์ธจะเป็นยังไงกันบ้างเอาละครับมือปืนครับมือปืนไดโนเสาร์ครับทุกคนดูดูว่าเขาจะรอดไหมเขาจะทำสำเร็จไหม ดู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  ดูท่าดูท่าเขา เป็นไงสำเร็จเปล่า อุ้ยโดนไหมเกือบเหรอ มาดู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 ครับดอกที่สองครับผมเล็งเล็ง สีฟ้าเหรอ อุ้ยเกือบโดนอีกนิดนึง จะโดนไหมพ่อเร่งพ่อเร่งตัวสีฟ้าเหรอครับพ่อเร่งตัวไหนอะ ถ้าพ่อเร่งตัวไหนแม่จะซูมไปที่ตัวนั้นสีฟ้าเหรอ โอเคนะเพิร์ดเร่งสีฟ้านะทุกคน
ใช่ สีฟ้า เอาสีฟ้า
เอาสีฟ้านะป๊าป๊า
อุ้ยเกือบ
อุ้ยเกือบโดนน้องเพิร์ธจะเอาอันไหนลูกเดินไปสิ
รถไฟเหาะเนี่ยเหรอ
อ๋อเพิร์ธจะเข้าไปเล่นที่เป็นเหมือนแบบบ้านบอลบ้านบอล นี่เข้ามาแล้วครับในบ้านบอล and สไลเดอร์ครับนี่เจออันแรกเลยต้นไม้สไลเดอร์เฮ้ยเพิร์ธมีรถถังไม่เห็นรถถังเพิร์ธ รถถังเท่ไหมน้องเพิร์ธเท่เนาะ เฮ้ยเพิร์ธจะเข้าไปในรถถังแล้วเอาแล้วครับ โห เป็นตอนนี้เข้าไปอยู่ในรถถังเรียบร้อยแล้วครับ ไหนยิงปืนไหนยิงปืนตั้ม เพิร์ธบอกว่าน้องเพิร์ธจะเล่นลูกบอลครับไป ถ้าน้องเพิร์ธจะเล่นสไลเดอร์ต้องขึ้นทางนู้นก่อนนะ อ่าไหนเล่นอะไรอ่ะสไลเดอร์ต้นไม้ บู <laughs> อันนี้ก็จะเป็นของเล่นของเด็กๆหน่อยเนาะเป็นบ้านบอลกับสไลเดอร์ เด็กๆก็ชอบ เข้าได้ไหมครับเข้าไม่ได้เหรอ อ่ะขึ้นแทนขึ้นบันไดแทนอ่ะปีนปีนปีนโอ้โหเหมือนปีนหน้าผาเลยนะต้องระวังลื่นด้วยนะ ไป อ่ะสไลเดอร์ลงมาเลยครับ ฟิว เพิร์ดเหมือนข้างหน้าแม่จะเห็นเรือบั๊มแหละเราไปเล่นเรือบั๊มกันไหมไปขับเรือบั๊มกันดีกว่า ตอนนี้ครับ กัปตันเพิร์ดกำลังขับให้เราครับทำไมมันไม่ไปครับ ทางนี้เลี้ยวอย่างนี้เลี้ยวค้างๆไว้ทำไมมันไม่ไปทางนี้เพิร์ด ถอยหลังแล้วถอยหลังแล้วถอยหลังแล้ว อ่ะเดี๋ยวเราเหยียบค้างเหยียบค้าง อ่ะเหยียบไปแล้วนะเหยียบแล้วเอาไป ก็ต้องเลี้ยวช้าๆอย่าเลี้ยวไปมาพอเราเลี้ยวไปมามันจะยากอ่ะเพราะขับไปขับมาป้าถึงไหนไปอยู่นู่นนู่น target ของเราอยู่นู้นอย่าเลี้ยวค้างมันหมุน อย่าเลี้ยวค้างอย่าเลี้ยวค้างอย่างนี้อ่ะแล้วหมุนกลับเอออย่างนี้โอเคจะถ่ายยากนิดนึงนะทุกคนเพราะว่าเพราะ <laughs> เอาไปดิขับไปดิขับ
ไดโนเสาร์
ขับตรงไปทางอื่นบ้างโอเคแม่ช่วยถ้าแม่ไม่ช่วยแม่ว่ามันไม่ได้ไปไหน
ทุกคนมีไดโนเสาร์
นี่ข้างๆเรามีไดโนเสาร์ด้วยนะเฮ้ยป๊าป๊าอยู่นี่ นี่ มาแล้วครับป๊าป๊า เฮ้ยมาแล้ว เฮ้ยมาแล้ว
มาเลยเหรอดิฟมาเลยเหรอ
ทางขับมันขับยาก
กว่าจะมาถึง
อันนี้คนหมุนอยู่อ่ะป๊านี่เรือบั๊มเรือบั๊มชนขอบนี่ชนขอบหน่อยชนชนขอบนี่อ่ะไปไปทางนู้นต่อเลย ไปแล้วนะป้าไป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 เร็วไปไปไปแล้วนะ ป้า ไปทุกคน ขับยากอยู่นะเนี่ยเนาะว่าไป
มีไดโนเสาร์กับไดโนด้วย
เออนี่ชนอยู่แล้วชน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 แล้ว หมดเวลา หมดนี่ตอนนี้น้องเฟิร์สกำลังจะไปที่ไหนไดโนเวิลด์โอ้โหคุณพูดได้อย่างเท่ ยิงเลยยิงเลยยิงเลย ยิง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  ยิงเลยยิงเลยเห็นไหมเห็นแสงเลเซอร์ไหม ข้างนี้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  นี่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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ยิงเลยยิงเลยนี่ข้างหลังข้างหลังวู้นู่นนู่นนู่นทุกคนดู ออกมาแล้วหมดรอบเดี๋ยวมีอีกรอบหนึ่งนะเห็นป่ะเขายิงเลยนะเขายิงเลยเขายิงเลย ยิงเลยยิงตรงเป้าเลยยิงตรงเป้าเลย ทีเล็กมาแล้วเพิร์ด เฮ้ยเราตัวนี้เราตัวนี้ นี่ ยิงเลยเพิร์ดยิงเลยเพิร์ด นี่ challenge ใหม่น้องเพิร์ด roller coaster ครับเราจะขึ้นนี่รถไฟตรงนี้ไปเรื่อยๆเลยไปที่บุกดินแดนไดโนเสาร์ด้วยนี่ตอนนี้น้องเพิร์ธขึ้นมาแล้ว roller coaster ใช่ไหมเดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆไปดูว่ามันน่ากลัวจริงเปล่า เดี๋ยวรอดูหน้าน้องเพิร์ธเขาจะเป็นไงบ้างการเล่นรถไฟเหาะครั้งนี้ไปแล้วเพิร์ธบอกเจอแล้วไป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 แล้ว นะ ไปแล้วนะ ไปแล้วนะ ดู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 เพิร์ธสิงโตเห็นไหม ไดโนเสาร์ไดโนเสาร์ข้างๆนี่หูยฝั่งนี้ก็ตัวใหญ่ นี่ดูฝั่งนี้ดิเพิร์ธนี่ฝั่งนี้ฝั่งนี้โอ้ตัวอย่างใหญ่ ข้างล่างก็มีเต็มเลย อุ้ยดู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 ฝั่งซ้ายฝั่งขวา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 อุ้ยโอ้ ยเทอราโนดอนเพิร์ธเทอราโนดอนนี่ไง ฝั่งนี้เทอราโนดอนนี่ฝั่งนี้ก็มี อุ้ย เพิร์ธดูดิเห็นอะไรจะกัดข้างบนไหมเฮ้ยตัวใหญ่ตัวใหญ่เพิร์ธกำลังคาบรถอยู่ ดูดิมันคาบรถ มันกินรถเข้าไปแล้วจะลงอุโมงค์แล้วนะทุกคนไปเลยดูลงอุโมงค์กัน สนุกไหมไม่เห็นน่ากลัวเลยเนาะ รอบสองไม่น่ากลัวไปแล้วครับเด็กไปล่องแก่งแล้วนั่งเลยลูกแน่เรียบร้อยบ๊ายบายเพิร์ธ ไปแล้ว เพิร์ดมาแล้วเพิร์ดมาแล้วเพิร์ดกำลังจะขึ้นเนินแล้ว <laughs> ไหนเนี่ยเพิร์ดอยู่ไหนเนี่ย เพิร์ดคะบ๊ายบายหน่อย เอาเพิร์ดไม่ได้ยินแม่เลย ลงเนินแล้วลงเนินแล้วลงเนินแล้วฟู มาแล้ว baby เย่เย่ เป็นไงเมื่อกี้ตกใจไหมตอนลงเนิน น้ำกระจายเลยเหรอโอ้โหไหนจับมือหน่อยจับมือหน่อยแท็กมือหน่อยแท็กมือ ว้าวเก่ง เขาวงกตเอาเลยเพิร์ดนำเอาแม่จะตามแม่จะดูอุ้ย <laughs> ตกใจเหรอ เอาแล้วหาทางออกได้ไหมนี่ทางตันนะทุกคนเอาแล้ว เอาแล้วครับ น้อง
เพลงแบดบอย
ที่นี่ก็มีเพลงแบดบอยโอ้ยอันนี้นะคะเป็นวัยรุ่นอะไรนะวัยรุ่นนอนกลางวันฮะ เร็วเร็วเร็วหาเร็วหาเร็วเอาแล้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 วเฮ้ยเจอทางออกแล้วเก่งจังเลยเพิร์ดเก่งมาก เพิร์ดขึ้นไปแล้วนะทุกคนมันเป็นบ้านไม้นะ บ้านไม้ด้านบนนะแม่ขึ้นได้ไหมอ่ะอ่ะเดี๋ยวแม่ลองขึ้นตามน้องเพิร์ดไปนะ เพิร์ดอยู่ไหน เพิร์ดไปแล้วทุกคนไม่รอแม่เลยเพิร์ดไปนู่นแล้วอ่ะเพิร์ดรอแม่ด้วย แม่จะต้องรีบตามเพิร์ดไปนะ มันลงทางไหนเนี่ยทางนี้ใช่ไหม ทำไมเด็กๆหาทางออกได้อ่ะ อ้าวแม่เขาลงคนละทางกับน้องเพิร์ดได้เอ๋ แม่อยู่นี่แม่หาทางออกไม่เจอ เขาจะปีนนะครับอ่ะปีนเลย อุโมงค์อะครับไปเลยไปแล้ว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  ได้เดี๋ยวแม่ไปทางนู้นนะ ทางนี้หรือเปล่าอ่ะไม่ใช่อยู่ทางนู้นเหรอ เพิร์ดรู้เปล่ามันขึ้นจากทางนู้นแล้วมันสไลด์ลงมาทางนี้ได้ด้วยนะเพราะไปรูนู้นดิเพราะไปรูนู้น รูนี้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 ไอ้รูนู้นรูนู้นรูนู้นรูบอลรูบอลรูบอล มันจะสไลด์ลงไปแม่ไม่รอฝั่งนู้นนะเพราะรอก่อนนะ เฮ้ย <laughs> เพิร์ดมาเลย ปิ้วตุ่ม สองสามมาเลย ตอนนี้นะเขาจะปิดแล้วเรายังไม่ได้เข้า Jurassic Jungle เลยไปกันไหม ไปเข้า Jurassic Jungle ดีกว่าไปหาทางออกไปกันเร็วไปเพิร์ธ Jurassic Jungle ไปเดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันครับ เฮ้ยเพิร์ธตื่นเต้นไหนไปดูดิไปเลยไปเลยไปเลย โห อันนี้มันไดโนเสาร์พันธุ์อะไรครับเนี่ย มีชื่อไหมเพิร์ธ อินโดแรปเตอร์ ปิ้ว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  ไปไปต่อเลยหนุ่มไปต่อเลย เฮ้ยเพิร์ธเราลืมโทราโนดอนหรือเปล่า นี่ไงโทราโนดอน โอ้ยมันมีเสียงร้องด้วยอะเพิร์ธ ต่อไปนะครับเราจะผจญภัยเข้าไปในป่าลึกดึกดำบรรพ์ที่มีไดโนเสาร์อยู่กลัวไหมกลัวหรือเปล่าครับแต่ถ้ากลัวทำไงถ้ากลัว เฮ้ยหูยน่ากลัวนะถ้าเพิร์ธนำแม่เลยเฮ้ยอะไรอะไปแล้วเดินเข้าไปโอ้ยที่นี่นะกว้างขวางมากทำสวยมากเพิร์ธรู้ไหมว่ารางอันนี้คือรางอะไรเนี่ยข้างบนเราอะ
รางรถไฟเหาะ
ใช่รางรถไฟเหาะเฮ้ยตัวต่อไปตัวต่อไป ตัวต่อไปตัวอะไรครับเนี่ย
เนี่ยไฟฟ้าแรง
ใช่ไฟฟ้าแรงสูงนะ ตัวนี้นะครับก็คือไทรเซราทอปส์ใช่ไหม
พี่เบิร์ดทีเล็ก
ใช่
พี่เบิร์ดดูทีเล็ก
ตัวต่อไปครับอุ้ยนี่มันดง ไหน ทีเล็กอยู่ไกลมากเลยเอาตรงนี้ก่อนเอาตรงนี้ก่อน
จะไปโน
ตัวนี้อะไรเนี่ยแก๊งอะไร พาราซอโลโลฟาสโอ้ยมันขยับได้ด้วยนะ ดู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  อะไรอะลูกแม่มาอ่านมาแม่อ่านชื่อให้ฟังเซโกไง ใช่เราพอรู้อยู่แล้วว่าคือเซโกนะ ดูดูหางเขาขยับ ว้าว ว้าวหุยมันน่ากลัวมากทุกคน นู่นรถไฟเหาะเออเป็นลมพัดนะทีเล็กมันคำรามไงใช่ไหมลมมันเลยพัดแรงเพราะนำทางแม่เลยไป ไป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  ไป เราไปดูทีเล็กกันดีกว่าทุกคนโอ้โห ตัวใหญ่จริง ไปเลยพอเข้าไปเลย เฮ้ยมีแพะด้วยนี่อาหารมันเหรอ แพะตัวนี้เป็นอาหารของทีเล็กหรือเปล่าเพิร์ด
ใช่
ใช่ใช่ไหม น่าสงสารตัวแพะตัวนี้จังเลยอ่ะ นี่ เราแอบเข้ามาถ่ายข้างในข้างนอกเอ้ยไม่ใช่เราแอบเข้ามาถ่ายตรงข้างๆรั้วนะคะให้ทุกคนได้ดู ความยิ่งใหญ่ของเขา เฮ้ยทีเล็กขยับเขาตกใจเลยดูวิ่งมาถึงนี่เลยทุกคน <laughs> เมื่อกี้ยังอยู่ใกล้ๆอยู่เลยหูตัวเขาใหญ่มาก ดูตัวเขาใหญ่มากแล้วเขาขยับอะเมื่อกี้มันยังไม่ขยับอะเนาะ ดู ตรงไหนมีตรงไหนอีกครับ
ตรงนี้สไปโน
ไหนว้าวสไปโนทำไมมีผักอยู่ในปากด้วยปกติสไปโนกินอะไรครับสไปโนนะ
กินปลา
กินปลาใช่ไหมทำไมมีผักอยู่ในปากอะผักติดมาเหรอผักติดฟันเหรอ ใช่สไปโนไหมโห ยิ่งใหญ่อลังการ
ทีเล็กกับสไปโนคือผู้ยิ่งใหญ่
โอ้คือผู้ยิ่งใหญ่ใช่ไหมในน้ำกับบนบกใช่ไหม
ใช่
โอ้อ่ะนำทางไปดินำทางไปข้างหลังสเตโกว่ามีตัวอะไรอีก อะไรนะครับ เป็นอะไรลูกกลัวรถไฟเหาะเหรอเสียงรถไฟเหาะสไปโนซอรัส โหโดโดโด เราไปอีกตัวหนึ่งที่เรายังไม่เห็น ไหนไปเร็ว วิ่งไปเลย โอ้โหมันกำลังร้องอยู่เลย ตัวอะไรอ่ะโอ้ยมีสองตัว สะอะ ว้าว สามตัวตัวนี้ตัวอะไรครับตัวใหญ่นี่ตัวอะไร ตัวใหญ่นี่ตัวอะไรลูก คาโนทอรัสนะ อ๋อคำรามแล้ว ครับการท้าดวลรอบสองสำหรับการยิงปืนครับ เล็งให้โดน โดนไหมโดนไหมโดนไหมเกือบเหรอเกือบเหรอตอนนี้เขาเล็งตัวไหนไทรเซราทอปนะครับตัวริมสุดนะครับ ว้ายไม่โดนไทรเซราทอปนะโดนตัวข้างๆแต่ก็ถือว่าโดน โอ้โหสุดยอดเลยนะครับนักแม่นปืน เพิร์ดเข้ารอบที่สองกับป๊าป๊าครับ โบกมือหน่อยฝาแฝด เอาละครับป๊าป๊าจะเป็นคนขับนะครับ ไปแล้วโอ้โหโอ้โหโอ้โหรัวเลยรัวทีเล็กก่อนเลยตอนนี้ เขายิงเขายิงเขายิงทีเล็กเขายิงทีเล็ก เดี๋ยวน้องเพิร์ธจะกลับแล้วนะครับตอนนี้เหลือของเล่นชิ้นสุดท้ายนะครับที่เราจะไปเล่นกันนั่นก็คือ รถมหาสนุกครับ มอนซ่า นี่ครับน้องเพิร์ธจะเล่นอันนี้อ้าวไปเข้าแถวดิทำไมมาตรงเนี้ยนู่นนู่นนู่นมาทางเข้าเอาตรงนี้เหรออ๋อนี่ประตูอยู่ทางนี้ครับนี่เพิร์ธจะเข้าไปแล้วทุกคน ไปไปเลยขอดูแขนครับแขนอ่า โอเคสีเขียวครับ ไป เด็กกลัวไหมไม่กลัวนะโอ้โหเท่มากใครหันหน้ามาหน่อยยิ้มหวาน นี่ไปแล้วโอ้ยออกตัวแรงออกตัวแรง ไปแล้วไปแล้วไปแล้วเย้ โอ้โหโหเลี้ยวใหญ่เลี้ยวใหญ่เลี้ยวตามทางใหญ่เลย <laughs> มาแล้วครับเบอร์ห้ามาแล้วครับเย้ กลัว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 แบบรถหลุดโค้งต้องแบบจับพวงมาลัยอย่างเหนียวแน่นโอ้โหซิ่งซิ่งซิ่ง ขับรถอยู่อย่ารบกวน <laughs> ขับรถอยู่ครับ bye bye ไม่ได้ครับห้ามปล่อยพวงมาลัยครับ อ่ะ bye bye ตรงนี้ดีกว่า bye bye โอเคตรงนี้ได้